มีวิธีการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบชีวิตคนเหมือนน้ำกับเกลือลิงเอามือเข้าไปในมะพร้าวอะไรเงี้ยเอาเรื่องราวพวกนี้มาจากไหนครับ
จริงๆแล้วเออครูบาอาจารย์หรือพระอันนี้ค่ะท่านก็เล่าให้ฟังอยู่ตลอดค่ะแล้วสิ่งที่เราพบเจออะค่ะ
และคิดว่าวิธีนี้จะทำให้คนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ตอนนั้นไม่ได้คิดคิดว่าเราเรียนรู้แบบนี้
อ่าก็เลยอยากจะบอกคนอื่นแบบนี้เผื่อที่ว่าจะมีคนประเภทเดียวกับเรา
ค่ะ ใช่ ใช่
เข้าใจง่ายๆเหมือนเราอะไรอ่านหนังสือของ
ค่ะ
พี่อ้อยเนี่ยนะฮะแล้วติดใจอยู่ประโยคนึงมากนะครับการเป็นทาสของเงินเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดเราเอานำเงินมาเป็นทาสได้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่ดีและทำให้ชีวิตมีความสุขครับ
เราต้องมีความสามารถที่มีความสุขได้เองโดยไม่เกี่ยวกับเงินก่อนนะคะเราอ่ะจะเข้าใจผิดคิดว่าต้องมีอย่างอื่นก่อนแล้วถึงจะมีความสุข
ครับ
แต่คนที่มีทุกอย่างอะค่ะเขารู้ความลับว่าคุณต้องมีความสุขก่อนแล้วคุณถึงจะมีสิ่งดีๆอย่างอื่นสมมติว่าเรามีแก้วน้ำแก้วหนึ่งในโลกเนี่ยสอนเราว่า
จินตนาการไปพร้อมๆกันนะฮะอ่า
เรามีน้ำครึ่งแก้ว โลกสอนเราว่าทำยังไงให้น้ำเนี่ยขึ้นมาเต็มแก้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งหาเงินหาคนรักหาสิ่งต่างๆแก้วเนี่ยเปรียบเสมือนใจความอยากของเรา
ครับ มาเติมเต็มพยายามจะเติม
ค่ะน้ำเนี่ยคือสิ่งที่เรามีเราพยายามจะเติมแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่รู้คือแก้วมันไม่เคยหยุดโตค่ะวิธีการคือเราต้องรู้ทันความอยากของเรามันจะปรับขนาดของแก้วถ้าเรามีน้ำครึ่งแก้วแค่เนี้ยแล้วเราปรับขนาดแก้วเหลือเศษหนึ่งส่วนสี่น้ำครึ่งแก้วมันจะมีเหลือแล้วตรงนั้นนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรามีพอในตัวเองเราเป็นอิสระเราจะเป็นนายของเงิน
เกิดมาถามเรื่องสบายๆบ้างชีวิตพี่อ้อยตอนนี้ทำอะไรเป็นไงบ้างครับ
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านทุกวัน
ค่ะแล้วอ่านหนังสือเขียนหนังสือมีเวลาก็ออกไปบรรยายธรรมะให้คน
แล้วน้องล่ะครับน้องทะเลมีวิธีการเลี้ยงน้องทะเลยังไงฮะในขณะที่คือเขาเขาก็ขาดคุณพ่อไปนี่แหละ
การเลี้ยงลูกง่ายมากเลยค่ะคือเลี้ยงตัวเองให้มั่นคงอะไรก็ตามถ้าแม่เต็มลูกก็จะเต็มถ้าแม่ขาดลูกก็จะขาดถ้าแม่คิดว่าตัวเองสวยไม่พอรวยไม่พอดีไม่พอลูกก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ลูกเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองเราต้องเห็นคุณค่าในเราเองก่อนลูกอะค่ะไม่ได้เรียนรู้จากคำที่เราบอกเลยเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เราเป็นคือเขาก็จะถามคุณแม่คุณแม่จ่ายหนี้ทั้งหมดนั้นได้ยังไงเราก็จะให้เขาดูว่าเลยเห็นไหมว่าตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่มีเงินเลยคุณแม่ก็ออกไปบรรยายเอาเงินที่เรามีเนี่ยแบ่งครึ่งหนึ่งไปช่วยคนอื่นถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราให้คนอื่นเนี่ยชีวิตเราจะได้เราได้ในสิ่งที่เราควรได้รับเสมอแต่ถ้าทะเลเก็บทุกอย่างที่ทะเลมีเนี่ยไว้เพื่อทะเลคนเดียวเนี่ยสิ่งต่างๆที่ดีๆมันจะไม่อยู่ในชีวิตเรา
ถ้าอีกยี่สิบปีข้างหน้า อยากให้คนเขาจดจำพี่อ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงไว้ว่าอย่างไงครับ
ทุกวันนี้สิ่งที่เจอเวลาคนบอกว่าเขาจำเราอะค่ะเขาจะพูดเสมอว่าวันที่ฉันมีความทุกข์ที่สุดอะผู้หญิงคนนี้ทำให้ฉันพ้นจากความทุกข์เรารู้ตั้งแต่ในหัวใจเราแล้วอะค่ะคนจะพูดหรือไม่พูดอะเราก็อบอุ่นอยู่ในใจว่าเราเกิดมาเราใช้ชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้ถึงเป็นวันสุดท้ายของเราเราก็ภูมิใจเต็มที่กับมันแล้วอะค่ะ
อืม อืม และนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่อ้อยนะครับผู้เขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับลองไปหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตให้กับใครหลายๆคนได้นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ผมรู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้พยายามจะสร้างเกราะให้กับจิตใจตัวเองอยู่นะฮะขอบคุณพี่อ้อยมากครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งครับว่าปัญหาทุกๆอย่างในโลกใบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถแก้มันได้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหานั้นคือใจของเราเองแหละครับการที่ผมพูดแบบนี้ฟังดูแล้วมันเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับถ้าคุณทำได้คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่มีชื่อว่าฐิตินาถ ณ พัทลุงครับวันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL แล้วนะครับเจอกับเราได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ ห้าทุ่มครึ่งทางมอเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ